แม่ร้องศูนย์ดำรงธรรมให้จับลูกชายหลังชอบมั่วสุมเสพกัญชาและทำร้ายร่างกายค่ะ ที่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านบ้านดอนงัวตำบลดอนงัวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กัมพีหลังได้รับการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบรบือจากแม่ของนายสถิตทุงจันทร์อายุ 50 ปีบ้านดอนงัวตำบลดอนงัวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามว่าลูกชายลักลอบปลูกกัญชาไว้สูบและมักจะพาวัยรุ่นมั่วสุมเป็นประจำตนไปเตือนก็ถูกต่อว่าด่าทอทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปตรวจสอบพบกัญชาต้นใหญ่สูงประมาณ 2.5 เมตรจำนวน 1 ต้นจึงได้ถอนและตรวจยึดนำมาเก็บไว้ที่สภ.กัมพีแต่ไม่พบตัวนายสถิตทุงจันทร์จากนั้นเมื่อนายสถิตทราบเรื่องที่เจ้าหน้าที่มาที่บ้านและยึดต้นกัญชาก็โทรมาต่อว่ามารดาพร้อมทั้งประกาศว่าจะเสพกัญชาต่อไม่สนใจกฎหมายเมื่อเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องจึงได้นำกำลังไปจับกุมนายสถิตบริเวณทุ่งนาพบว่านายสถิตได้นำรถไถนามาขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ขับรถเข้าไป เจ้าหน้าที่จึงวิ่งเข้าทำการจับกุมนายสถิตและหลานชายจำนวน2คนรวมเป็น3คนกำลังสูบกัญชาอย่างมีความสุขใต้ต้นจามจุรีพร้อมเขียงมีดและกัญชาแห้งเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ต่างวิ่งไปคนละทิศละทางโดยสามารถตามจับตัวได้ทั้งหมดค่ะจากการสอบถามได้รับว่าร่วมกันเสพกัญชาจริงโดยเสพกัญชาเพราะต้องทำงานหนักส่วนต้นกัญชาที่เจ้าหน้าที่ยึดไปตอนเช้าเป็นต้นของตนเองปลูกไว้จริงจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นรอบๆยังที่นาพบกัญชาอีก1ต้นสูงประมาณ 1.5 เมตรรวม2ต้นจึงควบคุมตัวทั้ง3รายส่งพนักงานสอบสวนสภ.กัมพีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ